ครับผมสวัสดีครับอาจารย์สถาพรวรรณาพ่อหัวหน้าสาขาวิชาช่างยนต์นะครับก็วันนี้เรามาทำโครงการจิตอาสานะครับโดยที่เราเอานักเรียนชั้นปวชปีที่ 2 และ 3 ของเราเนี่ยมาบำรุงรักษาเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย ปริมาณฝุ่น PM 2.5 มีค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของน้ำมันเครื่องเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ย สำคัญมากนะครับซึ่งมันส่งผลต่อปริมาณฝุ่น PM 2.5 เช่นกันนะครับโดยกระบวนการของเราเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การตรวจสภาพฟรีทั้งหมดเนี่ย 16 รายการ หลังจากที่ตรวจสภาพไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวรถเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับปรับตั้งโซ่นะครับล้างโซ่แล้วก็หล่อลื่นตัวโซ่นะครับรวมถึงการ service นะครับระบบเบรกนะครับซึ่งระบบเบรกเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญต่อความปลอดภัยเวลาที่เราขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเราต้องสามารถที่จะ ห้ามล้อได้หรือว่าห้ามมาถึงในช่องบริการของเราเนี่ยครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับโดยขั้นแรกเนี่ยช่างเองเขาจะมีการตรวจเช็คปริมาณน้ำมันเครื่องเดิมก่อนนะครับว่าปริมาณเครื่องเดิมเนี่ย มันเหลือมากเหลือน้อยเท่าไหร่ซึ่งเราจะได้วิเคราะห์ได้ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ย มีปัญหาหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ามาแบบน้ำมันเครื่องแห้งเลยต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย เครื่องอาจจะส่งเสียงดังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างก็มีการเช็คนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยการ คลายตัว ช่องเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะคลายตัวช่องถ่ายน้ำมันเครื่องด้านล่างนะครับจากที่เห็นอยู่เนี้ยเราก็จะมีการ ทำการหล่อลื่นตัวโซ่ส่งกำลังนะครับเพราะว่าในบางครั้งเราใช้รถเป็นนานๆแล้วเนี่ยโซ่ที่เป็นโลหะเนี่ยที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยมันก็ มีน้ำมันแห้งไปนะครับทำให้เกิดส่งเสียงดังทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรวมถึงน้ำมันเครื่องที่เก่าแล้วเนี่ยส่งผลต่อปริมาณ PM 2.5 ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ใหม่แล้วก็มีคุณภาพเนี่ยจะส่งผลทำให้จักรยานยนต์ของเราเนี่ยปล่อยปริมาณไอเสียนะครับหรือว่า PM 2.5 เนี่ยลดน้อยลงได้แล้วก็เครื่องยนต์ก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยครับ